เอาล่ะฮะ สวัสดีครับทุกคนผม REZiD และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ritual นะครับ เกม Indie Horror เกมใหม่ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะฮะ ในขณะที่ผมกำลังตามหาเกมสั้นๆเล่นนะครับ ผมก็มาเจอเกมนี้ ซึ่งเกมนี้เนี่ยใช้เวลาในการเล่นแค่ประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะฮะ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือเกมนี้มีถึง เจ็ด ending เจ็ด ending เยอะเยอะมาก เยอะจนผมแบบประหลาดใจเลยอะว่าทำไมถึงทำ ending มาเยอะขนาดนี้ ก็เข้าใจว่าเกมมันสั้นอะแต่แบบโอ้ยก็ขยันทำ ending เกิน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอย่าเสียเวลาเรารีบไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนเนื้อเรื่องของเกมนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในเกม ไป let's go โอเค เราโผล่มาในบ้านของเราใช่ไหมเนี่ย <laughs> ก็คงจะเป็นอย่างนั้น โอ้โอ้แหลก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 โหลดผี เอ้ย มีคนมาเคาะประตู อ๋อ นี่ ประตูหน้า เปิดประตู อืม ลุกตรูปีโพ เอ้ย มีสาวมาหาที่บ้านเออ ใครวะเนี่ย แฟนเราเปล่า มาเปิดประตูเลย สวัสดีครับคุณผู้หญิง อ๋อ เพื่อนเรา เฮ้ย ว่าไง มาได้เวลาแล้วล่ะ ให้ฉันเข้าไปหน่อยได้ไหม เข้ามาสิ เยี่ยมเลย งั้นเรามาเริ่มกันเถอะ อะไรทำอะไร ทำอะไร ผู้หญิงเข้ามาในบ้านผมแล้วบอกให้มาเริ่มกันคืออะไร ทำอะไร น้องสาวมันไม่ดีหรอกนะ ฮะ เราจะทำอะไรกันเหรอ คืนนี้เราต้องไปคุยให้รู้เรื่อง เราจะทำอะไรกัน มันไม่มีเวลาให้เสียแล้วนะ ตรงนี้เลยดีไหม ตรงนี้เลยเหรอ มาเลย โอเค ไปเอาสมุนไพรมา ฉันจะเตรียมตัวอยู่ตรงนี้ สมุนไพร อะไร นั่งทำอะไร โอเค หยิบสมุนไพรก่อน ถ้าอิงตามชื่อเกมก็คือ Ritual มันคือเหมือนกับเป็นการทำพิธีกรรมอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมเดาเนื้อเรื่องเอานะ เรากับเพื่อนเนี่ยน่าจะนัดกันมาทำพิธีอัญเชิญอะไรสักอย่าง เอาสมุนไพรวางตรงกลาง เอาละต่อไปก็เทียน เทียนเหรอ เทียน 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 เอ่อ น่าจะอยู่ในห้องครัวนี่แหละ เทียนเหรอ นี่ candle candle หยิบได้เทียนเล่ม อ่าหนึ่ง สอง โอ้โห มีเทียนกระจายอยู่เต็มบ้านเลยเหรอ ไอ้หนุ่มนี่ไม่วางให้เป็นที่เป็นทาง อืมสามอันละ อ่า หาอีกสองอันนี่ อืม อึ๊บ อีกอันหนึ่งอ๋ออยู่นู่น เดี๋ยวละ โอเค ครบละ เอาละ ต่อไปก็จุดพวกมันให้ครบ นี่มันต้องดีแน่ แน่ใจเหรอ อันนี้คือจะทำพิธีอะไรอ่ะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย ไม่บอกก่อนด้วย เดี๋ยว มันมีหนังสืออยู่ข้างเธออ่ะ เดี๋ยวผมขอลองอ่านหน่อย อ่าน เออ นี่ไง อืม มันมีหลายการอัญเชิญ อันนี้คือผมอ่านกริมัวของเขานะครับ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจ คืออันเนี้ยเป็นขีดดำห้าขีด แล้วก็มีหินอะไรสักอย่าง แล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้โผล่ออกมาจากประตู แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นแดงห้าขีด แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย งงไปหมดเลยอะตอนเนี้ย โอเค ผมลองก่อนแล้วกัน คือตอนนี้เทียนในห้องเรามันมีแค่นี้นะครับ แต่ในหนังสืออะมันเหมือนกับว่าเราจะต้องใช้เทียนดำห้าเล่มหรือแดงห้าเล่ม แล้วก็ไอ้ไอ้คริสตัลนี่ก็ต้องใช้นะ แต่คริสตัลไว้ตรงนี้แหละดีละ ขอเช็คหน่อยสิ อันนี้หน้าต่างถูกปะ โอเค เราอยู่บนตึกสูง อืม น่าจะปลอดภัย เอาละ จุดเทียนเลยแล้วกัน อืม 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 นี่ไง เอาละพวกเราพร้อมแล้ว เงาแห่งจิตวิญญาณ พวกเราขออัญเชิญเจ้า พวกเราอธิษฐานเพื่อเจ้า พวกเราเป็นแสงสว่างส่องทางเจ้า มาสื่อสารกับพวกเรา เข้าร่วม และเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราซะ เอ้าเงียบไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น มันมันใช้ได้ไหมเนี่ย เออ <laughs> เหมือนจะไม่ได้นะ อ่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย จุดๆๆไม่ได้เรื่องเลยแฮะ ว้าไม่ตื่นเต้นเลย ปล่อยไว้สักพักแล้วกัน เผื่อจะมีอะไรเกิดขึ้น อ๋อได้ได้ได้ ก็ทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยนะ <laughs> จุดเทียนในบ้านระวังนะ เอ้ย นั่งดูการ์ตูน อืม Spooky Scary Skeleton ไม่เห็นมีอะไรเลยปะโถเอ้ย ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ บางทีเราอาจจะทำอะไรผิดไปหรือเปล่า เอ่อ วงเวทก็ถูกต้องแล้วนะ สมุนไพรก็ถูกด้วยเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นเพราะเทียนกันล่ะ อ่า ไม่รู้เหมือนกันแฮะ มันสายไปแล้วล่ะ ฉันต้องไปละ เดี๋ยวค่อยลองใหม่วันหลังแล้วกัน ไว้เจอกันนะ เอ้า ไปเลยเออ มาช่วยกันเก็บก่อนเหรอ อะไรวะ ทำด้วยกัน กูเก็บคนเดียว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ending หนึ่งทับเจ็ด ผมได้ ending แรกแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรกันครับเนี่ย <laughs> พิธีกรรมแห่ง Fault Light ใช้เทียนดำห้าเล่ม อือฮึ แล้วก็ใช้คริสตัลวางตามหน้าต่างกับประตู เราเอาอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไป สีดำห้าเล่ม สีดำ หนึ่งเล่มละ อ่า มีตรงไหนอีกอะ ไหนวะ อ๋อ นี่นี่ สีดำ เล่มที่สอง เล่มที่สามในห้องน้ำมี อืม อีกสองเล่มนี่เล่มที่สี่ อ๋อเจอละนี่ไงอยู่ตรงหัวนอนโอเค พิธีกรรมเทียนดำ อืมครบละ เอาละแล้วก็จุดให้ครบ โอเคเอาละพวกเราพร้อมละ เงาแห่งจิตวิญญาณพวกเราขออัญเชิญเจ้า เงียบ อุ้ยมีคนโทรมา โอเคมีอะไรที่เปลี่ยนไปละ ตอบ โมชิโมชิ What What ไฟดับเอ้า เป็นไรเพื่อน โอ้พระเจ้า ฉันไม่คิดว่ามันจะ work มันมาแล้ว มันเป็นเรื่องจริง ฉันฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆชิป ผายแล้วไง โอ้ โอ้มึงเป็นอัญเชิญอะไรมาเนี่ย เดินไปหาเลยเอา ปิดประตูก่อนกูหลอน ไปเดินไปหาดิเอ๊ะ ดับไปแล้ว ชิบหายแล้วเราควรทำไงอะ ฉันขอโทษจริงๆ เอาแล้วเพื่อนกูช่วยอะไรไม่ได้แล้ว เฮ้ย อะไร แล้วเราทำไงอะ โอ๊ย โอ๊ยนอ <laughs> มี jump scare เบาๆ แหมตกใจเบาๆ Shadow Ritual พิธีกรรมแห่งเงา ยอมจำนนต่อพลังที่ไม่รู้จัก Ending หกทับเจ็ด โอเคผ่านไปสอง Ending แล้วนะครับ ไปต่อ โอเคครับในรอบนี้เนี่ยผมจะทำพิธีกรรมแห่ง Fog Light อีกรอบหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะไปหยิบคริสตัลในห้องนอนมาแขวนนะครับก็คือมันมีสัญลักษณ์เหมือนกับว่าจะสามารถกันได้ เดี๋ยวลองดู พอเราอัญเชิญเสร็จปุ๊บอะผมจะรีบวิ่งไปหยิบคริสตัลมาวางตรงหน้าต่างนะครับ เพื่อที่จะห้ามให้เขาไม่ให้เขาเข้ามาไม่รู้จะช่วยได้ไหมนะเดี๋ยวลองดู มีคนโทรมา ตอนนี้หยิบได้เลยปะ ไม่ได้โอเค รับก่อน รับโทรศัพท์เหมือนเดิม เรียบร้อย หยิบ รีบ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  อีกอันหนึ่งในห้องน้ำเอ้ยในห้องครัวเร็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 ว โอเค โอ้ เฮ้ยทันเหรอเอาเพื่อนวิ่งมาหา นายนายช่วยพวกเราไว้ช่วยพวกเราอะไรมีกันแค่สองคนไม่อยากจะเชื่อเลย อย่าไปยุ่งกับของพวกนี้อีกเลย เออดีแล้วพวกเองไม่ควรจะไปทำพิธีอัญเชิญอะไรพวกนี้เลย มันเสี่ยงมากถ้ามันเป็นเรื่องจริงนี่คือแบบพวกเองตายกันหมด Shadow Ritual หยุดทันก่อนที่จะสายเกินไป Ending ห้าทับเจ็ด โอเค ได้ Ending ที่สามมานะครับ เขามีตอนจบเจ็ด Ending อ่ะแล้วมันมีพิธีกรรมอยู่สองพิธีกรรมเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะผมคิดว่าน่าจะมีพิธีกรรมละสาม Ending มี Ending หนึ่งเราโดน Ending สองคือเราหยุดได้ทันและ Ending ที่สามของพิธีกรรมนี้เราจะคืออะไร โอเคครับ Ending ที่สามของ พิธีกรรมเทียนดำผมเรียกแบบนี้แล้วกันเนาะเราจะได้เข้าใจตรงกัน ผมไปดูมาแล้ว โอเคสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างก็คือเราจะต้องทำพิธีก่อนนะครับจุดเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะอยู่หลังจากนั้น เหมือนเดิมเลยมีคนโทรมารับ ปั๊บแล้วไฟจะดับ ให้เราไปส่องที่ประตูนะครับ เราก็จะเจอ ว่าเขายืนอยู่หน้าประตูเพราะว่าเขาเข้ามาทางประตูไม่ได้เรารีบวิ่งเข้าไปในห้องนอน แล้วก็ออกทางนี้ ออกจากตึก จากทางหน้าต่าง ก็คือเราไม่ได้ยอมให้ความมืดกินเราแล้วก็เราก็ไม่ได้ป้องกันอะไรนะครับก็คือเราหนีเลย <laughs> เป็น ending ที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้วล่ะ <laughs> เพราะในจังหวะแบบนี้ใครมันจะอยู่กันละวะมันก็ต้องวิ่ง จบไปสาม ending นะครับของเทียนดำ ต่อไปก็มาถึง ending ของเทียนแดงมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคพิธีกรรมเหมือนกันทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่ารอบนี้เป็นเทียนสีแดงแค่นั้นแหละ รอบแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เหตุการณ์มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นนะครับเราจะไม่ทำการดิ้นรนอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะผมอยากรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> พูดเหมือนเดิมเป๊ะดูซิว่ารอบนี้จะเกิดอะไรขึ้น เงียบ มัน work หรือเปล่า ลองปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนมาเคาะประตูเฉย ดูดิใครเคาะ ไม่มีใครอยู่หน้าประตู เคาะแยะ ใครเคาะ ไม่มี ไม่มีคนมาเคาะประตูเว้ยแต่ว่าผมดูผ่านรูแล้วมันไม่เจอคนน่ะ เอ๊ะ เฮ้ย โอ้ยเสียงกรี๊ด เกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเราปะวะ เอาอย่าเพื่อนเรา กุมหัวแก เกิดอะไรขึ้นเพื่อน โอ้โห มีเลือดไหลออกจากตา ตาฉัน ฉันมองไม่เห็นช่วยด้วยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเราทำอะไรลงไป ชิบหายแล้วไม่ใช่แค่เองตากู ก็เริ่มมีรอยเลือดแล้วโอ้มีรอยเลือดออกมาจากประตู ดูสิ ออกมาข้างนอกแล้วมาเล่นกันอ๋อชีตโอ้โห ทุกอย่าง โอ้โหเต็มไปด้วยเลือดตาผมเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆไอ้ ผมจะไม่ออกนะผมจะไม่ออกเดี๋ยวรอบนี้ผมจะไม่ออกดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยออกรอบหน้า ไม่ออกกูไม่ออกกูจะอยู่ในนี้ ห้องกูกูจะตายในห้องกูนี่แหละ เออ แตก เรียบร้อย Blood Ritual พิธีกรรมเลือดยอมจำนนต่อพลังที่ไม่รู้ Ending สามทับเจ็ด แสดงว่า Ending สองเนี่ยก็คือเราน่าจะปราบเขาได้หรือเปล่า รอบนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมเทียนแดงเหมือนเดิมแต่ว่าผมจะออกไปข้างนอกนะครับตามที่เขาต้องการ ก็คือออกไปเล่นกับเขาสักหน่อยวะ อยากรู้เหลือเกินว่าถ้าออกไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น นี่ไงมีคนเคาะหน้าต่างละ โอเค แล้วก็เพื่อนเราก็จะมีเลือดออกจากตา เรียบร้อย โอเค ต่อไปก็ เราหนีได้ป่าวะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ โอเคเราต้องออกไปข้างนอกทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เปิดประตู นี่ไง come out and play โอเค ขวาก่อนแล้วกันเช็คประตู เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ แต่เวลดอออกออกจากที่นี่ เรียบร้อย Blood Ritual ออกจากตึก Ending สี่ทับเจ็ด เหลือ Ending เดียวแล้วก็คือ Ending ที่สองก็คือเราจะต้องป้องกันตัวเองจากพิธีกรรมนี้นะครับก็คือเราจะต้องตีความนั่นแหละว่ามันเราจะต้องทำยังไง ซึ่งผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไง โอเคจากที่ผมอ่านกริมัวนะครับถึงวิธีเนี่ยก็คือเราจะต้อง ทำการดับเทียน และพยายามลบวงแหวนเวทให้ทันซึ่ง เราจะลบยังไง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะต้องมีอุปกรณ์หรือเปล่าหรือว่าเราสามารถลบได้เลย เดี๋ยวค่อยลองดูนะครับตอนนี้ก็เอาเทียนมาวางก่อน อ่าเคาะหน้าต่างละ โอเคเพื่อนเรากรีดละ ในขณะนั้นเราก็ดับเทียนให้หมด อืม อืมแล้วก็ทำลาย ทำลายเพนตาแกรม โอเค เธอช่วยพวกเราไว้ ไม่อยากจะเชื่อเลย อย่าไปยุ่งกับของพวกนี้อีกเลยดีกว่าเออใช่ <laughs> ไม่ว่าจะกี่ครั้งที่ได้ยินคำพูดนี้อย่าหาทำนะครับ อ่าหยุดได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ending สองทับเจ็ด โอเคครับและนั่นก็คือทั้งหมดของเกม Ritual นะครับกับเจ็ด ending ของเกมนี้นะฮะ หลังจากเล่นเกมนี้จบเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าอย่าหาทำนะครับอะไรที่มันแบบเกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับที่เรามองไม่เห็นน่ะเราอย่าไปยุ่งเลยซะจะดีกว่านะครับโอเคครับและนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้นะครับอยากจะแนะนำเกมอะไรให้ผมเล่นนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับส่วนเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรนะครับก็ไว้รอลุ้นกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ